รถเกี่ยวข้าวพี่น้องเพื่อนๆเกี่ยวข้าวแล้วนี่ เกี่ยวข้าวจนเอาอันนั้นเจ้าเผือกผูกแล้วนี่ นี่เจ้าเผือกผูกเล็มหญ้าอยู่จ้ะนี่เพื่อนๆรถเกี่ยวข้าวแล้ว ปีนี้เกี่ยวแล้ว นี่เหลือแต่ความว่างเปล่าเห็นแต่ตอเฟืองเด้อจ้าเด้อบัดเด้อพูนยังอีกอยู่สองสองงาน เกี่ยวอีกสองงานแล้วก็คือแล้วเลยปีนี้บ่ได้เกี่ยว ปีหน้าจังว่ากันใหม่พี่น้องเพื่อนๆบานนี้พูนรถเคลื่อนไปแล้ว เฟืองเพิ่นก็งามงามจ้ะเพื่อนๆนี่ นี่รถเพิ่นสิเอาเขามาไว้แล้ว แต่ละงานนี่ได้พอสามสอบบ่น้อพี่น้องเอ้ยนั่นเริ่มมาลงแล้วพูนมันแห้งมันแล้งหลายได้งานละสี่สอบพี่น้องเอ้ยโอ้ยนี่แห้งแต่ว่าสิบ่ได้เลยได้นี่มีตั้งแต่หญ้าฝนตกมาวังช่วงอันนั้นพี่น้องวังช่วงอันนั้นข้าวสากมาโห้ยยังว่ามีน้ำได้งานละสี่สอบพี่น้องนี่งานนี่งานนี่ได้สี่กระสอบสี่กระสอบหลวมๆจ้ะนี่สอบหัวอาหาร โอ้ส่ำนี่ก็พอได้กินอยู่ดอกจ้ะพี่น้องเพื่อนๆอุ้ยได้ห้ากระสอบพี่น้องนี่ได้ห้ากระสอบ เพื่อไปตากแห้งกันสิได้อยู่สี่โอ้ก็งานนั้นได้สี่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 สองแปดสี่สามสองสี่สี่หกได้ประมาณเศร้ากระสอบพี่น้องโอ้ย <laughs> นี่ล่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหมดปีสีสานฝนบ่มาห้อยเนาะจ้ะเนาะฝนมาห้อยอันนั้นฝนมาช่วงลาคันมาแต่หัวปีนี่โอ้ยข้าวนี่เอาหนีบ่หมดดอกจ้ะพี่น้องเพื่อนๆว่างานพุ่นก็มันอยากออกเขียวๆอยู่ได้จ้ะเพื่อนๆพี่น้องหากขย้อนคุณเขาคุณน้ำยังวะให้ได้กินพุ่นปีหน้าว่ากันไหมจ้ะเพื่อนๆเอาฝุ่นใส่หลายๆเนาะจ้ะเนาะเอาฝุ่นใส่หลายๆปีนี้ปีนี้ฝนบ่บ่อำนวยจ้ะฝนบ่อำนวย ปีหน้าว่ากันไหมทั้งพี่เขาก็เกี่ยวออกแล้วหมดแล้วได้จ้ะนี่เกี่ยวแล้วเกี่ยวมื้อวานมื้อก่อนนี่เหลืออยู่ไฮ่นี่เหลือแปลงสุดท้ายแล้วจ้ะอยู่นี่นี่คันแล้วนี่ก็คือแล้วเลยบาดนี้ปีหน้าจะค่อยว่ากันบาดนี้นี่เขาอุ้ยรถรถเกี่ยวข้าวกับน้ำก็หลายลงเลยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นลงเลยนี่นี่ โอ้ โอ้ยพอได้อันนี้ดอกจ้าใครก็ซื้อเขาอยู่พี่น้องเพื่อน รถเกี่ยวเขาพาพี่น้องเบิ่งรถเกี่ยวเขาเนาะจ้าเนาะนกหัวกูนกหนวกหูกับหัวดาวเด้อจ้าเด้อ มันเป็นธรรมชาติเพราะเครื่องจักรมันต้องมีเสียงเนาะจ้าเนาะ อ่ะพอกันไม่ขึ้นมาจ้าเพื่อนๆอยู่ดีมีแฮงกันคนจ้า โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ